สวัสดีชาวแวดวง Football นะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยหลังเกมนะครับเกมที่ทางด้านของเบอร์ลี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
สวัสดีครับ อืม
แล้วก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าชัยไปแบบฮือจับอีกหนึ่งเกม
อาใช่
ก็ต้องมาพูดคุยนะว่ารายละเอียด detail ในเกมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดู 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับ ทางเบอร์ลี่เนี่ยด้วยความที่ว่ามีผู้เล่นที่เป็นแกนหลักติดโทษแบน1คนนะครับ ก็ทำให้ทางเบอร์ลี่มีการปรับเพียงแค่เล็กๆ น้อยๆนะครับแทฟฟอร์ดก็ยังอยู่นะครับ เทเลอร์อัลดราฮิลนะครับ
อยู่
โรเบิร์ตนะครับ จอร์จบราวน์ฮิลแล้วก็ทางด้านของแรมซี่ โคเลโอโช หรืออัมดูนี่เนี่ย ก็ลงสนามนะครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าปรับทัพเยอะพอสมควรนะครับ โอนาน่าแดนหลังก็ดาโล ลินดาเลิฟนะครับ จอห์นนี่ อีแวนนะ เซอร์จิโอ เลกิลอนนะครับ ตรงกลางก็คาเซมิโล แม็กทอมนะครับ แนวรุกก็ทางด้านของแรดฟอร์ดนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ มีฮานิบาลนะครับ เป็นกองกลาง แล้วก็ทางด้านของลาสมุทฮอยลุนนะ เป็นหน้าเป้า คือเบอร์ลี่เนี่ยด้วยความที่นักเตะเก่งของพวกเขาที่ติดโทษแบนอย่างฟอสเตอร์เนี่ย ก็ทำให้มีการปรับทัพเพียงแค่เล็กน้อยนะ แต่ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ถือว่าจัดทัพได้เซอร์ไพรส์ไหม
แค่ตอน live score เด้งมาดู11ตัวจริงนี่ถือว่าน่าจะมองกันแบบเฮ้ยเฮ็ดอะไรวะเนี่ย
คือยังพอเข้าใจได้ที่โอเคอีแวนลงมาด้วยความที่โอเคลิซานโดมาร์ติเนสอาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าล้า แล้วก็ด้วยความที่แม็กไกวเองก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยก็เป็นทางด้านจอห์นนี่อีแวนเนี่ยอันนี้ก็ยังพอเดาได้ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยกับการเอาเจ้าหนูฮาริบาลลงมาเนี่ยแล้วก็เกมนี้เนี่ยผมถือว่าก็ไม่ได้เลวร้ายแต่ว่ามันก็ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างที่จะสามารถยกระดับทีมได้นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าด้วยความจำกัดจำเขียดของเอริกเทนฮากที่จัดตัวก็เท่านี้มันเหมือนมันต้องเข็นลงอ่ะก็เลยทำให้ลูกเกมเนี่ยถือว่าแย่นะเพราะว่าประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับคือลูกที่จอห์นนี่อีแวนเนี่ยวางบอลยาวมาให้กับบรูโน่เฟอร์นันเดสก่อนที่จะหวดไปเลยนะแบบว่าวอลเล่เต็มๆนะก็เป็นลูกยิงที่สวยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็หาโอกาสไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะใช่
อา อืมมัน เพราะว่าต้องยอมรับด้วยว่าเกมเนี่ยด้วยการที่กองกลางเป็นแม็กโทมิเนกับฮันนิบาลเนี่ยมันเลยทำให้ดูสร้างสรรค์เกมไม่ค่อยได้
คือโอกาสแมนยูเนี่ยเหมือนจะเยอะก็จริงนะคือโอกาสยิงทั้งหมดในเกมนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้พูดรายละเอียด detail ในเกมสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์โดยรวมเลยรายละเอียด
อา
detail ในเกมเนี่ยเอาจริงโอกาสยิงของแมนยูเนี่ย12 ครั้งตรงกรอบ 4 ครั้งก็ที่จริงสูสีกว่าเบอร์ลี่ไหมก็สูสีนะเพราะว่าเบอร์ลี่เนี่ยโอกาสยิง11
อืม
ครั้งตรงกรอบ4 ครั้งแต่ว่าแมนยูเนี่ยก็ถือว่าคุ้มกว่าแล้วกันด้วยความที่เป็นบรูโน่ยิงสวยอย่างงามนะแต่ว่าไอโอกาสรูปเกมที่แมนยูเหมือนเล่นยังไงให้โดนด่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม ชนะยังไงให้โดนด่าเอางี้ดีกว่า
คือครองบอลไม่ได้นะครับเก็บบอลไม่ได้แล้วก็จังหวะขึ้นเกมเนี่ยผมว่ามันสเปะสปะไปหน่อยวะคือโอเคแม็กทอมเนี่ยผมว่าเรื่องรูปร่างปะทะอาจจะพอได้แต่
อืม
ในเกมอ่ะผมรู้สึกว่าตอนเบอร์ลี่บุกซึ่งเบอร์ลี่บุกเยอะกว่าด้วยครองเกมบุกเยอะกว่าด้วยทำไม ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้ว่าแม็กทอมแม่งหายแบบหายไปเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเห็น ส่วนใหญ่จะเห็นเป็น Hannibal กับ Casemiro เสียมากกว่า
ใช่โอเคไอ้ฮันนิบาลเนี่ยมันรับหน้าที่โดยการที่เหมือนเป็นตัววิ่งอ่ะเอาบอลจากหลังอ่ะแล้ววิ่งขึ้นไปให้แนวรุกไม่ว่าจะเป็นบูโน่แรดฟอร์ดหรือว่าฮอยลุนก็ตามนะแต่ว่านอกนั้นเนี่ยก็ชมแหละโอเคมีลูกขยันมีอะไรอย่างนี้แต่ว่าบางทีจังหวะการตัดสินใจหรือว่าไอ้บอลจ่ายจังหวะสำคัญที่แบบบูโน่หลุดไปทางขวาแล้วแต่หลุด2ตัวแต่ไปเลือกจ่ายกักกักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ยังพอเข้าใจได้ด้วยประสบการณ์ด้วยอายุอันนี้มันพัฒนากันต่อไปทีหลังได้แต่โอเค
อา อา
passion ความขยันหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามีแนวโน้มที่ดูดีนะสำหรับเจ้าหนูฮันนิบาลคราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเบอร์ลี่กันก่อนแล้วกันนะครับก็ทางเจ้าบ้านเบอร์ลี่เนี่ยก็ยังคงใช้สไตล์ที่ชัดเจนของพวกเขาก็คือแวนซองกอมบานีเล่นด้วยการที่จะโอเคถ่ายบอลเยอะมีการถ่ายบอลที่รวดเร็วในบางจังหวะหรือครองบอลพยายามหาโอกาสเข้าทำแต่ว่ามันก็ยังดูเหมือนความสามารถหรือว่าระดับของนักเตะมันยังไม่เพียงพอในระดับพรีเมียร์ลีกอะ
อา อา ใช่
พวกเขาครองบอลไปมากกว่า 60% น่ะในเกมนี้ต่อบอลมากกว่า 647 ครั้งซึ่งแมนยูต่อบอลเพียง 403 ครั้งแต่ผมรู้สึกว่าบางทีจังหวะต่อบอลตรงกลางของสนามหรือว่าจังหวะที่ต่อบอลหนี pressing แมนยูมาทำได้สวยแล้วแต่มันจะไปตายเอาในกรอบเขตโทษหรือจังหวะจบสกอร์เท่านั้นเองนะครับ
เอาจริง Burnley เกมนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นหลายครั้งนะ แต่เพียงแค่ยังไม่คมกันเอง
ใช่บางทีแบบยิงทิ้งยิงขว้างหรืออะไรประมาณเนี้ยผมก็รู้สึกว่าโอเคมันชัดเจนว่าคอมพานีอยากจะเล่นแบบนี้แต่คำถามตัวโตๆเลยก็คือเล่นแบบนี้แล้วถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ยคือเบอร์ลี่มันไม่ได้เหมือนลูตันทาวที่ถ้าตกไปก็ไม่เป็นไรไง
อา อา ๆ ๆ
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมาขนาดนี้แล้วกอมพานีอาจจะต้องพยายามหาจุดกึ่งกลางระหว่างโอเคสไตล์ตัวเองด้วยหนึ่งกับบางทีมันก็ต้องการแต้มอย่างเกมอย่างเงี้ยคุณเจอกับทีมใหญ่อะก็เข้าใจนะว่าอยากจะโชว์ศักยภาพตัวเองเต็มๆแต่ว่าคือวิธีการเล่นของคุณบางทีมันอาจจะต้องมาเจอกันกลางทางไหมอาจจะต้องรับแล้วรอยูไนเต็ดพลาดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่สามารถเดากอมพานีได้เขาอาจจะแบบอยากปูรากฐานให้มันเป็นอย่างนี้อย่างชัดเจนเลยอันนี้ก็ต้องรอติดตามแล้วกันว่าสุดท้ายกอมพานีจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดปัญหาของแมนยูกันบ้างก็คือเป็นอีกหนึ่งเกมที่สามารถเก็บ3แต้มได้แต่ปัญหาเลยก็คือมันเป็น3แต้มที่ในลีกอีกครั้งหนึ่งที่หืดจับอ่ะ
อา อา ใช่ คือถ้ามองแค่สกอร์ว่าชนะอะ โอเค ชนะก็จริงอะ แต่รูปเกมเนี่ยคือแบบ
ใช่
โอ้โฮ ดูแบบแฟนบอลดูนี่คือแบบปวดหัวอะ เอางี้ดีกว่า
โอ้โหเครียดเลยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แมนยูเฉือน 1-0 ตั้งแต่เริ่มซีซั่นมาเพราะว่าโอเคเกมแรกเฉือนวูฟไป
อา
1-0 แล้วก็เกมที่ชนะอีกเกมหนึ่งในลีกก็คือเกมที่เปิดบ้านเฉือน Nottingham Forest ไป
Forest
3-2 อันนั้นเนี่ยก็อาจจะโอเคทำประตูได้เยอะหน่อยรูปเกมหลังจากโดนนำ 2-0 ไปแล้วเหมือนตื่นอันนั้นตอนนั้นเหมือนตื่นแต่เกมนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็น
อาใช่
1-0 ที่โอเค3แต้มเนี่ยสำคัญอยู่แล้ว
อา
กับสถานการณ์ของยูไนเต็ดตอนนี้อาจจะแบบเป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆหรือว่ารูปแบบที่ ทีมยังไม่สมบูรณ์มันคือเหมือนการประคองช่วงประคองทีมให้เอาตัวรอดไปก่อนการเก็บ3แต้มได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อาจจะ success นะตอนนี้แต่
ใช่แต่มันด้วยความที่คุณเจอทีมแบบเบิร์นลี่ย์ที่เขายังไม่ชนะใครเลยดีกว่าแต่รูปเกมมันแบบคุณสู้แบบแทบจะไม่ได้เลยดีกว่าอืม
ใช่มันก็เป็นเครื่องหมายคำโตๆเหมือนกันนะเพราะว่าเอาจริงในแนวรับเนี่ยมันก็ถือว่าเสียหายพอสมควรแม้ในเกมนี้เนี่ยโอเคอีแวนอาจจะเป็น MVP ในใจใครหลายๆคน
โอ้โฮ เล่น เล่นดีเล่นดีถือว่าเล่นดีอยู่
แล้วก็ โดยรวมผมว่ามันยังขาดสิ่งที่เทนฮากอยากจะให้ทำอ่ะคืออีแวนอาจจะเล่นดีลีนาเดอร์อาจจะเล่นดีแต่ว่าการบิวอัพเกมอะไรพวกนี้มัน
จะเห็นได้ว่าเกมเนี่ยโอนาน่าจะไม่ค่อยส่งบอลไกลๆแต่มักจะสาดไปข้างหน้าเสียส่วนใหญ่
ใช่แล้วก็เซอร์จิโอ เลกิลอนเนี่ยแฟนผีหลายคนอาจจะชอบในการเล่นในเกมลุกหรือว่าการเติมเกมหรืออะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังมองว่าซึ่งผมเป็นแฟนสเปอร์นะผมเห็นมาตั้งแต่สมัยอยู่สเปอร์แล้วคือจุดอ่อนมันคือเกมรับจริงๆแม้จะวิ่งเร็วจนตามทันนะแต่บางทีแรงปะทะไม่ชนเขาแล้วแม่งกระเด็นเองอะ
อา เกมรับอืม ใช่เกมนี้ก็มีให้เห็นนะที่เหมือนไปปะทะใครสักคนอะปีกของเบิร์นลี่ย์อะแต่ตัวเองอะกระเด็นออกมาเอง
ใช่ซึ่งอันนี้เป็นจุดอ่อนของเซอร์จิโอ เลกิลอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็ที่จริงอ่ะการเติมเกมสูงการเติมเกมมันอ่ะจุดอ่อนของผู้เล่นประเภทอย่างเงี้ยก็คือแนวรับแล้วถ้าแนวรับคุณเนี่ยวิ่งลงมาทันแต่ไม่สามารถเข้าปะทะสำเร็จหรือเข้าปะทะแล้วล้มไปเองอันนี้ก็เสียหายเหมือนกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นต้องรอดูนะครับแต่ว่าโอเคในเกมนี้เนี่ยก็ยังมีข่าวดีสำหรับยูไนเต็ดเลยก็คืออ่ะวารานได้ลงสนามและ
อืม อา อา
ในนาทีที่79แล้วก็อ่ะโซฟิยานอาราบัตได้ลงในนาทีที่89ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันว่า
อา
อ่ะอย่างน้อยนักเตะอาจจะเริ่มกลับมาแล้วในบางตำแหน่งนะครับแต่เกมนี้เนี่ยผมว่าการจูนในผู้เล่นแนวรุกเนี่ยแรดฟอร์ดฮอยลุน
โอ้โฮ Rashford เกมนี้ผมไม่รู้อะ
มันแปลกๆอ่ะผมว่ามันไม่ smooth เลยอ่ะมันเหมือนต่างคนต่างเล่นอ่ะ
อา Rashford มันไอ้จังหวะควรส่งมันยิงไอ้จังหวะควรยิงมันส่งหลายรอบมากตอนนี้นะสำหรับผมนะ Rashford อะ
เอาจริงๆผมว่าแนวรุกในพื้นที่สุดท้ายอ่ะผมว่าแมนยูเหมือนเล่นกันคนละทีมอ่ะ
เหมือนแบบตัวใครตัวมันอะแบบฉันจะไปของฉันเองอะไรงั้นน่ะแบบไม่สนใครไม่มองเพื่อนเลยอะแนวรุกอะ
จริง แล้วก็ลูกยิงของยูไนเต็ดที่มาจากบูโน่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกแบบนี้คือ open play จะน้อยแบบต่อจึ๊กจักจึ๊กจักหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงสวยงามไม่ค่อยมีจะเป็นจังหวะที่แบบความสามารถเฉพาะตัว
อืม อาๆๆๆๆๆ อาใช่
ก็ต้องปรับตัวกันอีกทีนึงนะเพราะว่าเอาจริงเกมนี้ฮอยลุนก็ถือว่าหายเหมือนกัน
แต่อย่างน้อยก็เก็บบอลได้แดนหน้าได้ดูมี impact อะดูมี impact ขึ้นมา
ก็รอดูแต่ถ้าเทียบอะผมว่ายังไงก็ดีกว่าพี่หมากอยู่แล้วแหละ
อาใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเกมนี้ที่มองว่าอาจจะเป็นแรงใจดีๆสำหรับ
ใช่
Onana คือ Clean Sheet
ใช่คือเกมนี้ก็ถือว่ามีโชว์เซฟอยู่บ้างนะ
หลังจากที่โอ้โฮเกือบตรงเป็นตุง
ก็ ใช่ ตรง the Mister ตรงเป็นตุงก็จริงๆเนี่ยโอกาสที่ทางเบอร์ลี่ยิงตรงกรอบ4ครั้งเนี่ยคือติดเซฟโอนาน่า4ครั้งเลยนะครับจากสถิตินะก็คือเซฟ
อา
100% นะครับในเกมนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่โอเคหลังจากที่เจ้าตัวมาเปิดใจหลังจากจบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ไปสัมภาษณ์นักข่าวก็อาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นอาจจะแบบรู้สึกว่าต้องกระเถิบตัวเองขึ้นมาอีก
อืม
step นึงก็หวังว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับหลังจากนี้ต้องรอดูเกมต่อไปแหละมันต้องวัดกันเกมต่อเกมจริงว่านักเตะคนไหนจะไป
อาใช่
หรือนักเตะคนไหนจะได้กลับมาต้องรอดูกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับแฟนๆยูไนเต็ดมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับก็
อา
หากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนหรือว่าอยากจะติดต่อโฆษณานะครับ ก็สามารถขึ้นเข้ามาตรงที่ inbox แฟนเพจของเราที่ด้านล่างได้นะครับ หรือว่าติดต่อมาทางอีเมลที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม
ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ